เราจะมาทานข้าวเย็นที่ Bangkok Tea House นี่ตรงนี้ หาทางเข้ายากมากเลยนะครับที่ Bangkok Tea House นะครับ เราจะต้องเข้ามาจากวัดนะวัดบางน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ ขับรถเข้ามาข้างในเลยนะ เดี๋ยวลองแพนกล้องไปดูครับ นี่ก็คือขับรถเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีริมน้ำเนี่ย เรียบริมน้ำตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปตรงช่องนี้ เดินเข้าไปอีก300 เมตรนะครับ ก็จะถึงแล้ว ดูดิ <laughs> บรรยากาศ ธรรมชาติจริงๆนะครับ มอเตอร์ไซค์สามารถขับไปได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ขับรถใหญ่มาก็จอดนะครับ จอดไปที่วัดแล้วก็เดินเข้าไป ถ้ามาตามแผนที่เนี่ยครับเขาก็จะพาเราไปนู่นไปตรงเมน นะครับ แล้วมันก็จะทะลุไม่ได้ บอกเลยนะครับ ทางเข้าแบบธรรมชาติมากๆนะครับ Bangkok Tea House นะครับ แต่เดินมาไกลมากๆเลย แล้วก็ จริงๆเนี่ยผมว่าทางตรงนี้ครับเป็นทางที่เหมาะสำหรับการปั่นจักรยานนะครับ แต่ถ้าเราเดินมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกล ตอนนี้เราเดินมาใกล้ถึงแล้วครับ สองข้างทางก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะมี ปลูกต้นจาก ต้นจากแล้วก็เป็นมะพร้าว ครับมะพร้าวหอม ปะ ใกล้ถึงแล้วตรงนู้น แล้วก็เราก็ถึงแล้วนะครับ Bangkok Tea House นะครับ ตรงนี้เป็นจุดจอดจักรยานนะครับ ของคนที่เขาเช่ามา แต่ผมเดินมา ออกกำลังกายสุขภาพสุดๆ ถึงแล้วสวยสวยงาม นี่คือบรรยากาศร้าน สวยงามไหม แต่ว่ากลางคืนเขาก็มีไฟอยู่นะครับ แต่ทางเดินค่อนข้างน่ากลัวอยู่ ถึงแล้วนะครับที่นั่ง p r i v a t สุดๆ เขาบอกว่าทุกโต๊ะเนี่ยจะมี กิ่งนะครับ ให้เรากดเพื่อที่จะสั่งอาหารข้างหลังก็เป็นบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา นะสวยไหม นี่มีเมนู coffee นะครับ แล้วก็ นมนะครับ เครื่องดื่มนมแล้วก็สมูทตี้นะ มีอะไรอีกนะ นี่ครับ ก็มีพวก sparkling แอลกอฮอล์ก็มีนะครับ แล้วก็ พวกเมนูสลัด อาหารไทย หรือว่าจะเป็นไทยปนอีสาน ส้มตำก็มีนะครับ ผัดไทยก็มีเช่นเดียวกัน นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่น ก็จะมีให้ เดี๋ยวผมขอฝากท้องไว้ที่ร้านตรงนี้ และเราก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้คือมื้อเย็นของเรานะครับหิวแบบสุดๆเลยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวเย็นก่อน